ความน่ารักของเขาทุกคนตะมุตะมิมาก ไปไปโอดิโอแต่ใดๆแล้วนะ เขาแบบ ลูกน่ารักออกอะ แมนตรงไหนดูก่อน ดูก่อน โอ้ แต่เขาเท่เขาแต่งตัว <laughs> บุ๋มแบบเห็นเขาใส่ถุงเท้าแล้วบุ๋มก็แบบ นึกถึงคนโก้เขาชอบ แต่งตัวแบบนี้ไงใส่ถุงเท้ากางเกงขาสั้นถุงเท้าต้องยาวดึงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออ นางก็เขินๆอยู่แหละแล้วใดๆแล้ว คือแบบ ด้วยการร้องผิดร้องอะไรเอ็นดูเขาแหละเขาก็แบบว่าความแบบมาผิดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมาเร็ว น้องก็จะแบบตื่นตื่น เอ็นดู เขาน่ารักมากทุกคนตะมุตะมิลูกน่ารักออก ความแบบ อืมทุกคนดูเหอะน้องน้องแบบบอกเลยไปไปโอดิโอน่ารักมากดูไม่เบื่อ ดูไม่เบื่อจ้ะไม่มีเบื่อดูไปไปโอดิโออ่ะ คือน่ารักเกิน เกินจริงๆ เกินปุย
บนเวทีปุ๊บรู้สึกเขินชุดตัวเองตอนนี้ครับ ผมก็เลยร้องเพลงผุดร้องเพลงผิดร้องเพลงถูกตอนนี้ มันเหมือนไปเล่นบาสปะ เธอเธอที่อยู่ที่นี้คือทีมสปอยของเราเองครับ หล่อมาก ที่สุดในโลก รักเธอมาก แทบอยากจะกลืนกิน เห็นคอเราไม่ได้เลยอยากจะเอาแค่วไปสวบ อะไรนะครับ เรารู้ เรามองตาเธอก็รู้ ฮะ เอาหมวกออกก่อน อ่ะได้แป๊บหนึ่ง หมวกอยู่ไหนแวะ อะไรก็ไม่รู้คล้องกันอยู่ตรงคอมันย่องไม่ย่องอยู่ อะไรนะครับ หมวกอะไร อ่าวางไว้ก่อนเห็นอะไรไหมเนี่ยแสดง แสดง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านครับผม อยู่ ใน วง cnp Wonderland ที่แปลว่าโลกของ cnp ครับ ดีๆต้อนรับทุกท่านเลย อะไร ยังไม่ทำอะไรเลยอ่านชื่องานเฉยๆ เป็นไงบ้างครับหน้าเวที ใครมาตั้งแต่ตอนซาวครับ ใครมาไม่ทันซาว เธอโกหก สิบโมง สิบโมงมาทำ อ๋อตั้งแต่เก้าอี้ยังไม่ ไม่ได้มาวางใช่ไหม มารอเก้าอี้มาวางลง กับสวัสดีโซนข้างหลังด้วยนะครับ มีพี่ๆแฟนคลับวงเพอร์พีทมาไหม เอ มีพี่ๆแฟนคลับวงโจรลอยนวลไหมครับเอ นี่ไงผมคนเดียวเนี่ย ใครเป็นแฟนคลับวงโจรลอยนวล โอเค อะไรเอ่ยเนาะเอาไปบังคับลูกมาอย่างไรแล้วนี่เจ้า มา หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องจุกได้ๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงหัวเราะพัน เพลงนี้มอบให้กับทุกคนเลยดีใจที่ได้อยู่กับทุกคนในค่ำคืนนี้ครับ เธออยู่ตรงนั้นยืนอยู่ข้างฉันฉันไม่เคยแม้แต่ฝันว่าจะได้พบเธอทางว่าคงถึงมืออีกเวลาก่อนปุ๊บปุ๊บปุ๊บเก่งมาก ไม่มีอะไรครับร้องผิด วันนี้โลกของผมผมจะทำอะไรก็ได้ เดี๋ยวใช่นักดนตรีคือนักดนตรีขึ้น เอ็ม ดี มายังไม่ทันได้ตั้งใจ โอเค โอ้ยเธอหยุด spoil เราสักที ก่อนที่เราจะคิดเพลงเนื้อเพลงไม่ได้เนี่ย เริ่มต้นท่อนแรกร้องว่า ฉันเคยเป็นอีกคน อืม ยังไม่ทำอะไรเลย หากว่ามีสิ่งใด มาทำให้เราไม่เข้าใจ อีกหนึ่งรอบครับขอพัฒานอภัยด้วยครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พลังแห่งพริกขี้หนู เธออยู่